นะคะ เลื่อนดูได้แต่ละคลิป แต่ละคลิป แต่ละคลิปของช่องแดง เพราะว่าอะไร เพราะว่ามันจะมีหัวข้อและมันจะรันให้เรา ไม่ว่าจะเป็นดินสอสี่แท่งนะคะ ใครที่ติดขัดในเรื่องของการเงิน ใครอยากปลดหนี้นะคะ อยากจะมูแบบง่ายๆเลยค่ะ ตอนนี้ยังไม่พร้อม ไม่มีสตุ้งสตังค์อะไรก็แล้วแต่ ดินสอสี่แท่งนะคะ แก้การเงินติดขัด ไปเปิดคลิปดูได้นะคะ ช่องแดงนะคะ รวมไปถึงแก้วน้ำสองใบ วางแก้วน้ำสองใบ แก้การเงินติดขัดนะคะ เสริมดวงการเงิน ไปดูได้เลยค่ะ เริ่มง่ายๆก่อนนะคะ เริ่มที่ตัวเรา ที่เหลือก็คือเริ่มทำ เริ่มไหว้นะคะ ไหว้วันพุธสุดปัง หรืออยากที่จะเสริมดวง เสริมความโชคดีนะคะ ก็ฝากจุดเทียนล้านนาเสริมดวงชะตาบูชาโชคได้นะคะ ที่สำคัญสุดๆเลยคือ อย่าพลาดการภาวนาเด็ดขาดนะคะ อย่าพลาดเด็ดขาด ว่างตอนไหนทำตอนนั้น ว่างตอนไหนภาวนาตอนนั้นนะคะ ทาน ศีล ภาวนา อย่าได้ขาด อย่าได้ขาดนะคะ ดินสอไม่ต้องเปลี่ยนค่ะพี่นุ่น ดินสอเราไม่ต้องเปลี่ยนเลยจ้ะนะคะ ถ้ามีฝุ่นก็เช็ดฝุ่นนะคะ เปิดดูทุกครั้ง เมื่อกลับมาดูซ้ำคลิปเดิมจะเข้าใจไม่เหมือนกันทุกครั้งนะคะ จริงค่ะพี่ปุ๋ย ใช่ เราจะเข้าใจไม่เหมือนกัน เหมือนที่ครูเคยอธิบาย ครูเคยเล่าเรื่องของสูตร 393 ให้ทุกคนฟังนะคะ สูตร 393 ทำทุกวันก่อนนอนนะคะ สำหรับใครที่อยากที่จะให้เงินไหลกองทองไหลมานะคะ สูตร 393 ไม่ควรพลาดเลย ไม่ควรพลาดเลยนะคะ ภาวนาไม่ใช่การนั่งสมาธิค่ะ ภาวนาทำตอนไหนก็ได้ กินข้าว เข้าห้องน้ำ ทำงาน ขับรถ เวลาว่าง ซักผ้า ถูบ้าน รีดผ้า กิจกรรมใดๆ เราสามารถภาวนาได้ ไม่ว่าจะออกเสียงหรือภาวนา